พี่น้องคะ เอื้อมพร นาสิงคาน เลาะบ้านมา อันนี้เป็นอันร่องน้ำเนาะนะคะ ร่องน้ำ คันฝนตกมาก็สิไปนำน้ำอยู่นะคะ อันนี้ฝนบ่ทันตกมา ตกมาก็บ่แฮงเนาะ พอรินๆ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ สะออนคักค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องเคยเห็นบ่ เยี่ยมกะบ่เคยเห็นปานใดฮวกอันนี้นะคะ บ่เคยเห็น เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ ไม้เขี่ยเบิ่งว่าแม่นฮวกกบเนาะ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ตัวใหญ่ก็สิเป็นตาอ่อมกินอยู่ อันนี้ฮวกน้อยโพดเนาะนะคะ ตัวน้อย แค่บ่ฮู้ว่าฮวกหยังคือกัน <laughs> เยี่ยมก็มาถ่าย คันฝนตกมาก็สิไปนำน้ำอยู่นะคะ อันนี้ฝนบ่ทันตกมา ตกมาก็บ่แฮงเนาะ พอรินๆ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ สะออนคักค่ะ เบิ่ง สะออนนะคะ ตัวน้อยโพดเนาะนะคะ น้ำบก อยู่ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำในบ้านเนาะนะคะ เอาโลดนะคะ คันแม่นตัวใหญ่สิได้หลายอยู่เนาะนะคะ อันนี้ฮวก อันตัวน้อย โอ้ย สะออนคักค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ น้ำก็หอมสิหมดนี่จากเพิ่นเนาะนะคะ เบิ่ง สะออนนะคะ ตัวน้อยโพดเนาะนะคะ น้ำบก อยู่ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำในบ้านเนาะนะคะ คันฝนตกมาก็สิไปนำน้ำอยู่นะคะ อันนี้ฝนบ่ทันตกมา ตกมาก็บ่แฮงเนาะ พอรินๆ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ สะออนคักค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ คันฝนตกมาก็สิไปนำน้ำอยู่นะคะ อันนี้ฝนบ่ทันตกมา ตกมาก็บ่แฮงเนาะ พอรินๆ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ สะออนคักค่ะ ฮวกค่ะนะคะ ฮวกหยังบุ ฮวกดำๆ เนาะนะคะ จะกินได้บ่กินได้ แต่ว่าตัวน้อยโพด เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ น้ำพร้อมสิหมด เรียกว่าแม่นฮวกเขียดจะนาบ่แม่น ฮวกตัวดำๆ แม่นฮวกอันคางคก คือแม่นกบ ฮวกอันอื่นบ่มี มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ แตกสวดสวดอยู่เนาะนะคะ โอ้ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องเคยเห็นบ่ ยายเอี่ยมก็บ่เคยเห็นปานใดฮวกอันนี้นะคะ บ่เคยเห็น เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ ไม้เขี่ยเบิ่งว่าแม่นฮวกกบเนาะ พี่น้องค่ะ เอื้อมพรนาสิงคาน เลาะบ้านมา อันนี้เป็นอันร่องน้ำเนาะนะคะ ร่องน้ำ เอาโลดนะคะ ถ้าแม่นตัวใหญ่สิได้หลายอยู่เนาะนะคะ อันนี้ฮวก อันตัวน้อย พี่น้องค่ะ เอื้อมพรนาสิงคาน เลาะบ้านมา อันนี้เป็นอันร่องน้ำเนาะนะคะ ร่องน้ำ เอาโลดนะคะ ถ้าแม่นตัวใหญ่สิได้หลายอยู่เนาะนะคะ อันนี้ฮวก อันตัวน้อย น้อยๆนะคะ สิหลายพันตัวอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำ ตัวใหญ่ก็สิเป็นตาอ่อมกินอยู่ อันนี้ฮวกน้อยโพดเนาะนะคะ ตัวน้อยก็บ่ฮู้ว่าฮวกหยังคือกัน <laughs> ยายเอี่ยมก็มาถ่าย มาถ่ายพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักก็ คันเบิ่งคลิปบ่ฮู้จักก็บอกกันได้เด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งคักๆแล้วว่าแม่นมีฮวกตัวหนึ่งได้ ยามได้เอาไม้เขี่ยเบิ่ง บ่แม่นฮวกกบ มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ ฮวกอันเดียวหมดฮวกค่ะนะคะ ฮวกหยังบุ ฮวกดำๆเนาะนะคะ จะกินได้บ่กินได้ แต่ว่าตัวน้อยโพด เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ น้ำพร้อมสิหมด พี่น้องเคยเห็นบ่ ยายเอี่ยมก็บ่เคยเห็นปานใดฮวกอันนี้นะคะ บ่เคยเห็น เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ ไม้เขี่ยเบิ่งว่าแม่นฮวกกบเนาะ สะออน สะออนหลาย เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่นฮวกเขียดจะนาบ่แม่น ฮวกตัวดำๆ แม่นฮวกอันคางคก คือแม่นน้อยๆนะคะ สิหลายพันตัวอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำน้อยๆนะคะ สิหลายพันตัวอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำ โอ้ย สะออนคักค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ น้ำก็หอมสิหมดนี่จากเพิ่นเนาะนะคะ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะ มาฝากมื้อนี้ค่ะ เบิ่งสะออนนะคะ ตัวน้อยโพดเนาะนะคะ น้ำบก อยู่ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำในบ้านเนาะนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เห็นน้ำตีงยุบยับยุบยับเนาะ ยายเอี่ยมว่าแม่นหยังเลยมาเบิ่งพี่น้องค่ะ ป๊าด มีแต่น้อยๆนะคะ สิหลายพันตัวอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำ โอ้ย สะออนคักค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ น้ำก็หอมสิหมดนี่จากเพิ่นเนาะนะคะ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะมาฝากมื้อนี้ค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ เอี่ยมว่าแม่นฮวกเขียดจะนาบ่แม่น ฮวกตัวดำๆ แม่นฮวกอันคางคกคือแม่น มาถ่ายพี่น้องผู้ใดรู้จักกะ คันเบิ่งคลิปบ่รู้จักกะบอกกันได้เด้อพี่น้องค่ะ เด้อเบิ่ง เบิ่งคักๆ แล้วว่าแม่นมีฮวกกบฮวกอันอื่นบ่มี มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ แตกสวดสวดอยู่เนาะนะคะ เบิ่งสะออนนะคะ ตัวน้อยโพดเนาะนะคะ น้ำบก อยู่ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำในบ้านเนาะนะคะ ตีมยุบยับยุบยับเนาะนะคะ มานั่งส่องเบิ่งคักๆ พี่น้องค่ะ สะออน สะออนแฮง ก็แม่นฮวกอะ มาถ่ายพี่น้องผู้ใดรู้จักกะ คันเบิ่งคลิปบ่รู้จักกะบอกกันได้เด้อพี่น้องค่ะ เด้อเบิ่ง เบิ่งคักๆ แล้วว่าแม่นมีฮวก ตีมยุบยับยุบยับเนาะนะคะ มานั่งส่องเบิ่งคักๆ พี่น้องค่ะ สะออน สะออนแฮง ก็แม่นฮวกกบฮวกอันอื่นบ่มี มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ แตกสวดสวดอยู่เนาะนะคะ เอี่ยมว่าแม่นฮวกเขียดจะนาบ่แม่น ฮวกตัวดำๆ แม่นฮวกอันคางคกคือแม่นค่ะ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะมาฝากมื้อนี้ค่ะ โอ้ย สะออนคักค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ น้ำก็หอมสิหมดนี่จากเพิ่นเนาะนะคะ กบฮวกอันอื่นบ่มี มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ แตกสวดสวดอยู่เนาะนะคะ โอ้ ตัวใหญ่ก็สิเป็นตาอ่อมกินอยู่ อันนี้ฮวกน้อยโพดเนาะนะคะ ตัวน้อยก็บ่ฮู้ว่าฮวกหยังคือกัน <laughs> ยายเอี่ยมก็มาถ่ายเบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ตัวใหญ่ก็สิเป็นตาอ่อมกินอยู่ อันนี้ฮวกน้อยโพดเนาะนะคะ ตัวน้อยก็บ่ฮู้ว่าฮวกหยังคือกัน <laughs> ยายเอี่ยมก็มาถ่ายค่ะ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะมาฝากมื้อนี้ค่ะ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะมาฝากมื้อนี้ค่ะ น้อยๆ นะคะ สิหลายพันโตอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำตีมยุบยับยุบยับเนาะนะคะ มานั่งส่องเบิ่งคักๆ พี่น้องค่ะ สะออน สะออนแฮง ก็แม่นฮวก ให้พี่น้องเบิ่งเห็นนะคะ เห็นสะออน บ่ได้เห็นฮวกโดนแล้วเนาะนะคะ ตัวใหญ่ก็สิเป็นตาอ่อมกินอยู่ อันนี้ฮวกน้อยโพดเนาะนะคะ ตัวน้อยก็บ่ฮู้ว่าฮวกหยังคือกัน <laughs> ยายเอี่ยมก็มาถ่ายน้อยๆ นะคะ สิหลายพันตัวอยู่ เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ เสียงน้ำกบ ฮวกอันอื่นบ่มี มีแต่ฮวกอันเดียวพี่น้องค่ะ แตกสวดสวดอยู่เนาะนะคะ โอ้ ที่ติดตามและรับชมยายเอี่ยมก็เอาฮวกเนาะ มาฝากมื้อนี้ค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ คันแม่นฮวกเขียดจะนาเนาะ <laughs> อ่อมใส่ผักอีเลิศก็สิแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องเคยเห็นบ่ ยายเอี่ยมก็บ่เคยเห็นปานใดฮวกอันนี้นะคะ บ่เคยเห็น เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ ไม้เขี่ยเบิ่งว่าแม่นฮวกกบเนาะนะคะ เทิงบ่เคย บ่ทันใหญ่บ่เคยกินเนาะนะคะ อันใหญ่ก็สิเบิ่งออกอยู่ว่าฮวกหยัง อันนี้น้อยโพด เบิ่งบ่ออกเนาะนะคะ นุ เบิ่งพี่